สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพบกับพี่ยะนะคะ ในช่องไทยคิดทีวีค่ะ วันนี้พี่ยะจะมานำเสนอนะคะ ในการพับกระดาษเป็นรูปสัตว์ค่ะ ส่วนจะเป็นรูปอะไรนั้นนะคะ ให้น้องๆดูต่อไปนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่น้องๆต้องเตรียมก็จะมี กรรไกรค่ะ ปากกาเมจิกค่ะ กระดาษนะคะ มาค่ะน้องๆ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ตอนแรกเราต้องทำกระดาษให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะคะ นี่นะคะพี่ยะจะพับกระดาษนะคะ นี่ค่ะน้องๆ เสร็จแล้วเราก็พับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ตัดในส่วนที่เกินออกมานะคะ มันจะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้แล้วนะคะน้องๆ เราก็หงายขึ้นนะคะ เสร็จแล้ว พับลงมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ พับลงนะคะ แล้วก็พับเข้าหากัน นี่จะเป็นหูของแมวนะคะ น้องๆ นี่ค่ะ พับเข้าหากันเลย เสร็จแล้วเราก็กลับด้านนะคะ จะเป็นรูปหัวแมวแล้ว อันนี้หูมันนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติม ตาค่ะ ตานะคะ น้องแมวเหมียว นะคะ นี่ตาค่ะ แล้วก็จมูก นี่จมูกนะคะ หนวดค่ะ หนวด หนวดนะคะ ค่ะ ปากค่ะ นี่ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะน้องๆ เห็นไหมคะ เป็นรูปอะไรคะ ใช่ค่ะ แมวเหมียว น่ารักไหมคะน้องๆ เห็นไหมคะ พี่ยะทำได้ น้องๆ ก็ทำได้ พบกับพี่ยะนะคะ ในคลิปต่อไปค่ะ ทาง YouTube ในช่องไทยคิดทีวี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย